ดีค่ะแม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะสวยงามน่ารักจำกันได้ไหมเอ่ยว่าดอกอะไร แม่นิดเคยทำลงแอปแดงแล้วนะคะแม่นิดจะทำลงเฟซของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือดอกบัวสวรรค์ชั้นฟ้าของเรานั่นเองนะคะแต่ว่าพิเศษหน่อยเพิ่มกลีบเขียวนะคะแล้วก็สลับสีริบบิ้นให้ได้ลวดลายตามใจชอบเลยค่ะทุกคนง่ายๆสบายๆเป็นดอกเบสิกของดอกบัวเลยนะคะขั้นตอนนี้ ดอกนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตัด ริบบิ้นสอดเพิ่มที่ความยาว 28 เซนติเมตรค่ะทุกคนถ้าใครมีเกสรตัวนี้แล้วหรือใครที่พับ ส้มด้วยความยาว 100 เซนติเมตรมาจนมาถึงขั้นตอนนี้ก็สามารถสอดแค่ กากเพชรใสเพิ่ม ก็อยู่ที่ประมาณตามความยาวปลายริบบิ้นที่เหลือเนาะหรือประมาณ 28 เซนติเมตรค่ะทุกคน พอสอดริบบิ้นครบทั้ง 8 เส้นแบบนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบเกสรบัวนี่แหละค่ะ บิด1ครั้งแล้วก็บิด1ครั้ง แล้วก็สอดกลีบด้านข้าง ตรงนี้ แค่นั้นเองค่ะทุกคนต่อค่ะห้องสตูธรรมชาติห้องสตูสีเขียวของเรา กลีบที่1กลีบ2ถึงกลีบสุดท้ายทำเหมือนกันหมดเลยนะคะเรียบร้อยค่ะทุกคนทำกลีบบัว อีกชั้นหนึ่งครบเทคนิคสำคัญในการทำกลีบให้สวยนะคะลูกส้มเราต้องกระชับกลีบตรงนี้เราต้องกระชับเวลาสอดรับกันแน่นเกสรเราจะได้ทรงตัวสวยพอได้แบบนี้นะคะบัวสวรรค์ชั้นฟ้าของเราก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ปึ๊บเป็นขึ้นกลีบบัวตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ ทีนี้การสลับสีริบบิ้นหรือการสอดริบบิ้นเพิ่ม เราต้องหาเทคนิค ถ้าใครอยากให้ตรงนี้เป็นสีชมพูเนาะเป็นเกสรเนี่ยแบบนี้ก็ต้องสลับริบบิ้นอีกแบบหนึ่งนะส่วนตัวนี้เราสอดด้านใน เราต้องสอดด้านนอกค่ะทุกคน ปึ๊บ แต่วันนี้เราอยากได้เกสรตรงกลางสีชมพู กลีบสีขาว เรียบร้อยนะคะทำกลีบบัวครบทั้ง8เส้น กลีบบัวเราจะทรงสวยก็เพราะลูกส้มเราแข็งแรงนะคะ แน่นกระชับทีนี้สอดเก็บค่ะ สอดย้อนกลับขึ้นมาตรงนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ สอดเก็บครบทีนี้ใครที่ต้องการกลีบสีเขียวให้นำกลีบสีเขียวมาสอดใส่ด้านนี้ ความยาวเท่ากับริบบิ้นที่เหลือนะคะหรือประมาณถ้าใครไม่มีตัวนี้อยากสอดแต่สีเขียวเพิ่มก็ประมาณ12เซนติเมตรค่ะเดี๋ยวกากเพชรทึบสีเขียวลายผ้าไหมสีสว่างนะคะทุกคนเน้นสีสว่างการทำ กลีบเขียวถ้า ทึบจะมองไม่ค่อยชัดค่ะทุกคนความยาวก็เท่ากับปลายริบบิ้นที่เหลือเลยค่ะหรือประมาณ12เซนติเมตรนะคะ ทำให้สอดง่าย แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบทั้ง 8 เส้น สวยมากเลยค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ทำกลีบบัว อีกชั้นหนึ่งบัวปทุมมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้แล้วก็สอดลงตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้นะ ไก่ เสียงคนเสียงรถ ควบคู่กันไปค่ะทุกคน ทีนี้กลีบของเราจะสวยมากนะคะ ดึงให้กระชับเท่าๆกันค่ะ กลีบของเราจะตั้งสวยมาก เพราะว่าเรามีตั้ง 3 ชั้นค่ะทุกคนแบบนี้แข็งแรงค่ะทุกคนทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยนะคะ ดูอีกทีนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงตรงนี้เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับเท่าๆกัน เรียบร้อยค่ะทุกคนสวยงามน่ารักมากเลย ดอกเล็กๆกระทัดรัดนะคะทำง่าย มีเกสรบัว สอดริบบิ้นเพิ่ม 28 เซนติเมตรก็สามารถทำได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีนี้พลิกกลับมากลับด้านมา พอดีมากเลยค่ะทุกคนสอดเก็บแบบนี้นะคะ สอดเก็บแบบนี้ได้เลย หรือใครที่ริบบิ้นตัดเผื่อเนาะเหลือเยอะกว่านี้ก็ตัดออกให้เหลือประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็สอดเก็บได้เลยนะคะ ดอกนี้เรียบร้อย สวยงามมากเลยค่ะ หาอุปกรณ์ตกแต่งตรงกลางได้เลยนะคะ